โอ้มีเจ้าของหรือเปล่าไปด้วยกันไหม
บ้านอยู่ฝั่งนี้ของถนนทั้งหมด
ไม่หมดก็มีฝั่ง
ฝั่งนู้น
คลองกระดานมีอยู่
ฝั่งนู้นไม่ไม่ไม่เป็นไร
ยังยัง
หญิงหญิงออกออกห่างเสาใต้เสามีศาลพระภูมิระวัง
ขับเรือเป็น
เรือครับ
เสีย
เสีย แต่ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวด็อกเตอร์จะต้องมาช่วยแจก
พายได้แต่เรือ
ข้างหลังก็นั่นอยู่
โอเคมันหนักกว่าฝั่งนี้
อันนี้จากทางสสเป็นชิสาครับกับพี่ตุ้มนะครับ พรรคเพื่อไทยนะพี่ฝากช่วยให้กำลังใจกัน
ขอบคุณนะคะ แล้วแล้วนี่คือไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ต้องไปนอนเต็นท์ข้างนอก
นอนเต็นท์กันหมดแล้วนี่มันขึ้น
ครับ
อันนี้มันขึ้นชั้นสองนี่มันวันไหนเนี่ยขึ้นตอนไหนเนี่ย
วันที่น้ำพัง
อ๋อเพิ่งพังนี่คือขึ้นตอนแรกที่มายังไม่ได้ขึ้น
ยังยังแสดงว่าตอนแรกไม่กะว่าจะถึงนี่
เนาะ ใช่ตอน
เพราะพนังมันแตก
ท่วมอยู่ข้างล่าง
ก็มาวันที่เช้าวันที่หก
วันที่หกใช่ไหม
ข้าวของไม่ทันเลย
อ๋อ
พังตอนตีห้า ตีห้า
เตรียมไว้ก่อนแล้ว
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
แต่นี่เป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนเป็นเดือนไหม สภาพ
ก็ถ้าถ้าอย่างนี้พอได้อยู่ได้ขึ้นมาวันนี้ก็ต้อง
ระวังพวกน้ำกัดเท้านะครับแช่ตลอดเลย
มีของของอะไร
ยัง
มีเรามีอะไร
โดยด่วนเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้เนี่ยหนักสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ หนักกว่าที่แล้วแล้วมาโดยเฉพาะการบริหารจัดการเรื่อง การผันน้ำเนี่ยมีปัญหามากนะครับเมื่อวันก่อน รัฐมนตรีมาที่อ่างทองก็พูดถึงการผันน้ำฟังดูเหมือนกับเขามีปัญหากันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ปัญหามันความเดือดร้อนมันตกกับชาวบ้านนะครับ ตอนแรกแล้ว
เพราะของตอนนี้ค่ะอยู่สอง
ค่ะ ใช้เดินเรียงมารับเลยร้อนรอนานแล้วเนาะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปจุดต่อไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ต้องการของเหมือนกันแต่ตอนนี้
ถ้ามันข้ามถนนเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยไง
ดินอยู่
ถ้ามันข้ามถนนก็เรียบร้อย
วันนี้ไม่รู้ชัด โทรหาในชัดตลาดไทยอยู่วันนี้ไหม อยากให้จริงๆนะพาหัวหน้า
ไปได้ไหมล่ะ
บ่ายบ่ายไม่ได้บ่ายต้องเข้าเข้าไปงานไอ้ไอ้